สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อะกีดะฮ์ โดยอาจารย์ฮาดีษบุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله พี่น้องครับในตอนที่ผ่านมานะครับผมเองนะก็ได้ พูดคุยกับพี่น้องนะครับในเรื่องราวของคำนิยามนะครับของคำว่าอุตริกรรม ก็ขออนุญาตนะทำการทบทวนกับพี่น้องอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ คำนิยามนะครับคำว่าของคำนิยามของคำว่าบิดอะห์ทางด้าน ภาษานะครับคือ การประดิษฐ์หรือการสรรสร้างสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่มีแบบฉบับมาก่อนหน้านะครับอันนี้คือคำนิยามทางด้านภาษา ส่วนคำนิยามทางด้านศาสนา นะครับนั่นก็คือการปฏิบัตินะครับกิจการการงานหนึ่งการงานใด โดยปราศจากซึ่งคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์คำสั่งใช้ของรอซูลนะครับปราศจากซึ่งการกระทำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเหล่าบรรดาอัครสาวกของท่านการกระทำสิ่งดังกล่าวนี้นะครับถูกรวมเรียกว่าเป็น บิดอะห์ นะครับ ดังนั้นครับพี่น้องจากคำนิยามนะครับทั้งสองนะ จึงสรุปได้นะครับ กับประเภทของบิดอะห์นะครับบิดอะห์มีสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันประเภทแรกนะครับคืออุตริกรรมในด้านสังคมนะครับอุตริกรรมในด้านสังคม นะครับ อุตริกรรมในด้านสังคมตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของศาสนาแต่อย่างใดนะครับและผมเองได้บอกให้กับพี่น้องนะได้จำกฎง่ายๆนะครับว่าเรื่องสังคมเรื่องใดบ้างเรานั้นจะทำได้หรือเรื่องสังคมเรื่องใดบ้างเรานั้นจะทำไม่ได้ให้พี่น้องจำกฎตรงนี้เอาไว้นะครับว่า พื้นฐานทุกเรื่องนะครับของเรื่องสังคมเรื่องการใช้ชีวิตพื้นฐานของมันทั้งหมดเป็นที่ อนุมัติยกเว้นจะมีหลักฐานห้าม นะครับพื้นฐานของมันเป็นที่อนุมัติยกเว้นจะมีหลักฐานสั่งห้าม เช่นในเรื่องของดอกเบี้ยในเรื่องของการดื่มสุรานะครับในเรื่องของการหยิ่งยโสการโกหกการตัดสัมพันธ์กับเครือญาตินะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้มีหลักฐานห้ามทั้งหมดเลย นะครับ ส่วนประเภทที่สองนะครับคืออุตริกรรมในศาสนา นะครับให้พี่น้องก็ได้จำกฎไว้เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือพื้นฐานในเรื่องราวของศาสนาทุกเรื่องนะครับเป็นที่ต้องห้าม ยกเว้นจะมีหลักฐานสั่งใช้ เช่น การละหมาดมีหลักฐานสั่งใช้ นะครับการทำซอดากอฮ์มีหลักฐานสั่งใช้ นะครับ การ อ่านอัลกุรอานนะครับมีหลักฐานสั่งใช้ การละหมาดหกเวลานะครับ ไม่ได้มีหลักฐานห้ามนะครับแต่ไม่มีหลักฐานสั่งใช้เท่ากับว่าการละหมาดวันหนึ่งหกเวลาที่เป็นเวลาฟัรดูนี่จึงทำไม่ได้นะครับการละหมาดมักริบ สี่รอกาตจากที่เคยละหมาดสามก็ทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีหลักฐานสั่งใช้ นะครับอันนี้ให้พี่น้องนั้นได้เข้าใจนะครับเป็นกฎเอาไว้นะครับส่วนรายละเอียดนี้เดี๋ยวเรานั้นจะมาทำการศึกษานะครับเพิ่มเติมกันทีละนิดนะครับเพื่อที่จะให้เป็นไปตามลำดับขั้นนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเองนะไม่เกิดความสับสนด้วยนะครับ ซึ่งพี่น้องครับ ในประการที่สองนะครับคือการอุตริกรรมในด้านศาสนานะครับเป็นการอุตริกรรมในเรื่องราวของศาสนาซึ่ง มันเป็นที่ต้องห้าม นะครับเป็นที่ต้องห้ามนะพี่น้องนะครับวันนี้นะครับเราจะทำอุตริกรรมแล้วเราถามหาหลักฐานสั่งห้ามนี่ไม่ได้นะครับเราจะถามหาหลักฐานสั่งห้ามได้ยังไงพี่น้องในเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ยังไม่รู้จักเลย นะครับเช่น นะครับเอ่อการอะไรดีล่ะ การ การ เจิมรถนะครับด้วยกับอายะห์อัลกุรอานนะครับถามว่านบีนี่จะเอาหลักฐานตรงไหนมาห้ามนะครับ ในเมื่อในยุคสมัยของท่านนี่ไม่มีด้วยนะครับ ดังนั้นครับพี่น้องในเรื่องศาสนาผมเองจึงเน้นย้ำกับพี่น้องนะครับว่า ดูหลักฐานสั่งใช้นะครับว่าอัลลอฮ์นี่สั่งใช้อะไรบ้างนะครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ใช้อะไรบ้างนะครับทำเท่าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้หรือกระทำเพียงเท่านี้นี่ก็ ก็เป็นที่พอเพียงนะครับแก่พวกเราแล้วนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกว่า มันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซานะครับใครก็ตามที่ทำการอุตริขึ้นมาใหม่นะครับในกิจการการงานของเราในเรื่องศาสนาของเรานะครับฮาซามาไลซะมินฮูฟะฮุวะรัดดุนโดยที่ไม่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านะครับโดยที่ไม่ได้มีแบบอย่างไม่ได้มีแบบฉบับมาก่อนหน้านะครับฟะฮุวะรัดดุนนะครับการงานดังกล่าวที่ถูกกระทำนั้นมันก็จะกลายเป็นโมฆะ หรืออีกหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวเอาไว้นะครับว่ามันอามิละอามัลันไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดดุนนะครับ นะครับใครก็ตามที่ทำการปฏิบัติการงานหนึ่งการงานใดขึ้นมานะครับโดย นะครับ ไม่มีคำสั่งของเรานะครับฟะฮุวะรัดดุนมันนั้นถูกปฏิเสธนะครับไม่ถูกตอบรับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออนุญาตย้อนพี่น้องกลับไปนะครับกับตอนแรกๆที่เรานั้นได้ทำการพูดคุยกันในเรื่องราวของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรายังจำกันได้หรือไม่ครับว่าการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันถูกประกอบด้วยกับสองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกนะครับคือการอิคลาสนะครับคือความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนเงื่อนไขที่สองนะครับ มันคือการมุตาบะอะห์คือการปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ดังนั้นครับพี่น้องเมื่อมันเป็นเงื่อนไขนะครับมันจึงไม่สามารถที่จะขาดข้อหนึ่งข้อใดไปได้ถามว่าถ้าหากถ้าหากอิบาดะห์หนึ่งอิบาดะห์ใดนะครับขาดความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มีการปฏิบัติตามท่านนบีนี่มันจะเป็นอิบาดะห์ไหมครับพี่น้องมันก็ไม่เป็นอิบาดะห์นะครับมันจะเข้าข่ายในเรื่องราวของชิริก หรือเช่นเดียวกันนะครับหากอิบาดะห์หนึ่งอิบาดะห์ใดเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ฉันนั้นไม่ได้ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันอยากจะละหมาดเอ่อหกเวลาในหนึ่งวันละหมาดอิชานี่หกรอกะอัต นะครับถามว่าแบบนี้มันจะถูกตอบรับไหมก็ไม่ถูกตอบรับนะครับและมันก็จะกลายเป็นอุตริกรรมด้วยซ้ำ ดังนั้นครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับให้เรานี่จำกันเอาไว้เลยนะครับว่าเงื่อนไขของการทำอิบาดะห์ประกอบด้วยกับสองเงื่อนไขนะครับคือหนึ่งบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทำเพื่อสิ่งอื่นไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงเงินทองของเราไม่ได้ทำเพื่อเกียรติยศไม่ได้ทำเพื่อความกลัวหรือเกรงต่อผู้ใด ประการที่สองนะครับคือการปฏิบัติตามปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ทึกทักถึงวิธีการเอาเองไม่ทึกทักถึงช่วงเวลาถึงรูปแบบเอาเองนะครับผมดังนั้นครับพี่น้องอิบาดะห์ประกอบด้วยกับสองเงื่อนไขหากอิบาดะห์ขาดเงื่อนไขหนึ่งเงื่อนไขใดไปนะครับอิบาดะห์ดังกล่าวไม่ถูกเรียกว่าอิบาดะห์บางทีมันอาจจะถูกเรียกว่าชิริกหรือมันบางทีมันอาจจะถูกเรียกว่า บิดอะห์นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับการที่เรานั้นได้ละทิ้งเงื่อนไขข้อหนึ่งข้อใดไปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับพี่น้อง เรื่องที่เรานั้นจะทำการพูดคุยกันนะครับนั่นก็คือ หลังจากที่เรานั้นได้รู้แล้วว่าคำนิยามนี่มันคืออะไรของบิดอะห์นะครับแล้วก็บิดอะห์นี่แบ่งออกเป็นสองนะทั้งในเรื่องราวของ ดุนยากับในเรื่องราวของศาสนา ต่อมาครับพี่น้องเรานั้นครับ จะทำการเจาะลึกลงไปนะครับกับคำว่าบิดอะห์และอุตริกรรมในเรื่องราวของศาสนาซึ่งประเด็นดังกล่าวตรงนี้แหละครับพี่น้องเป็นประเด็นที่ปรากฏอยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่าทุกๆการงานนี่มันเป็น ทุกๆการงานที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่มันเป็นการงานที่หลงผิดและทุกๆความหลงผิดนี่มันอยู่ในนรกตรงนี้แหละครับพี่น้องบิดอะห์ตรงนี้แหละครับเป็นบิดอะห์ที่เรานั้นจะทำการพูดคุยกันหลังจากนี้นะครับ ประเภทของบิดอะห์ในศาสนานะครับเชคซอเลห์ฟาวซานนะครับบอกว่าในศาสนาเนี่ยนะมันมีบิดอะห์อยู่บิดอะห์ในศาสนาเนี่ย มันมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับ บิดอะห์ในเรื่องของศาสนา มีอยู่สองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับประเภทแรกนะครับ คือบิดอะห์ในด้านคำพูดหรือความเห็น ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ ก็คือบิดอะห์ในด้านความเชื่อนั่นเองนะครับ เช่น นะครับ ความเชื่อของพวกยะมียะห์นะครับที่ปฏิเสธ พระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความเชื่อนะครับของพวกมุอ์ตะซิละห์ที่พยายามที่จะตีความในเรื่องราวของ คุณลักษณะและพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รวมถึงนะครับความเชื่อของพวกชีอะห์รอฟิดะห์นะครับพี่น้องบอกอะไรเนี่ยอาจารย์ทั้งยะมียะห์มุอ์ตะซิละห์ชีอะห์นะครับภาษาอาหรับนี่มากันเต็มเลย ให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับคืออย่างน้อยๆนี่พี่น้องนี่น่าจะเคยได้ยินคำว่าชีอะห์นะครับ ความเชื่อของชีอะห์นะครับเป็นความเชื่อที่เป็นอุตริกรรมนะครับความมีหลากหลายความเชื่อนะครับที่ เอ่อเป็นความเชื่อที่มันตรงกันข้ามนะครับกับความเชื่อของมุมินกับความเชื่อของผู้ศรัทธา บรรดาชีอะห์เองนะครับเชื่อว่ากุรอานนี่ยังลงเอ่อกุรอานนี่ไม่ครบนะครับกุรอานที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี่ไม่ครบนะครับ นี่ครับพี่น้องคือความเชื่อที่เป็นความเชื่อที่เป็นอุตริ หรือนะครับ เชื่อนะครับว่า เอ่อ ซอฮาบะห์เกือบทั้งหมดนี่ หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจบชีวิตไปซอฮาบะห์เกือบทั้งหมดนี่เป็นกาเฟร นะครับ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนี่เป็นความเชื่อที่เป็นอุตริกรรมนะครับหรือเชื่อนะครับว่าเอ่ออันนี้ความเชื่อของกลุ่มอื่นนะหรือการเชื่อนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่มีมือนะครับเหมือนกับมือของมนุษย์ ย้ำนะว่าคือมีมือนี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันเอาไว้อยู่แล้วนะครับแต่ความเชื่อของเราชาวซุนนะห์นี่จะต้องเชื่อนะครับว่าคุณลักษณะของอัลลอฮ์แตกต่างจากคุณลักษณะของสิ่งถูกสร้างแต่ถ้าหากเราเชื่อนะครับว่ามือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับมือของเรา นะครับเหมือนกับมือของเราเลยนะครับนี่แหละครับพี่น้องมันคือความเชื่อที่เป็น อุตริกรรม นะครับหรือการเชื่อนะครับว่าวิญญาณคนตายนี่จะกลับมาบ้านนะครับในคืนวันศุกร์นี่ก็คือความเชื่อที่เป็นอุตริกรรม นะครับ หรือหรือเชื่อนะครับว่าวิญญาณนี่มาเข้าฝัน นะครับบอกให้ทำนั่นให้ทำนี่อยากที่จะกินไก่อยากที่จะใส่เสื้อผ้าสวยๆ นะครับให้ฝังตามลงไปนะหรือให้ทำบุญไปให้นะครับนี่ครับพี่น้อง มันคือความเชื่อของ ที่เป็นความเชื่อของอุตริกรรมและความเชื่อประเภทนี้นะพี่น้อง มัน มันเป็นสิ่งที่มันรุนแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับ มันเป็นสิ่งที่มันรุนแรงเป็นอย่างยิ่งเพราะอะไรนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับเรานั้นได้ทำการพูดคุยกันนะครับว่าถ้าหากอะกีดะห์ของเรานี่นะพี่น้องเป็นอะกีดะห์ที่ผิดเพี้ยนเป็นอะกีดะห์ที่ไม่สอดคล้องกับชาวซุนนะห์นะครับเป็นอะกีดะห์นะครับของบรรดากลุ่มหรือบุคคลผู้ที่หลงผิด เท่ากับว่าอะไรนะครับเท่ากับว่าการงานที่เรานั้นได้ทำมานี่นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นไม่ทรงตอบรับนะครับ คือเราเรายังเชื่อในเรื่องราวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผิดๆและถามว่า เออเรานั้นจะเอาการตอบแทนจากพระองค์ได้อย่างไรนะครับ เรายังเชื่อผิดๆอยู่เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรานั้นจะเอาการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไร ดังนั้นครับพี่น้องในเรื่องราวของความเชื่อนะครับ นักวิชาการจึงบอกนะครับว่ามันจะต้องเกิดขึ้นด้วยกับความมั่นอกมั่นใจนะครับเชื่อแบบมั่นใจเลยนะครับเรียนรู้อย่างเข้าใจอย่างมั่นใจนะครับไม่ใช่เออยังลังเลอยู่นะครับว่าเอ้ยหรืออัลลอฮ์นี่น่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนี้หรือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ได้บอกได้กล่าวเอาไว้นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับความเชื่อที่เรานั้นจะต้องมีนะครับความเชื่อหกประการนะที่ผมนั้นได้หยิบยกนำเสนอไปกับพี่น้องแล้วนะครับเป็นความเชื่อที่เรานั้นจะต้องเชื่อ ด้วยกับหัวใจอันบริสุทธิ์ เชื่อโดยไม่ถามถึงวิธีการ เชื่อนะครับอย่างเต็มร้อยนะครับไม่ใช่เชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่ออีกครึ่งหนึ่งไม่ได้นะครับนี่ครับพี่น้องคือสิ่งที่เรานั้นจะต้องทำการระมัดระวังกัน นะครับในประเภทแรกตรงนี้นะครับกับอุตริกรรมในด้านของความเชื่อนะครับ อุตริกรรมในด้านของความเชื่อ ถามว่า หากเราย้อนกลับไปดูนะครับในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีหะดีษสักบทไหมครับที่ ที่รายงานนะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เองก็เชื่อนะครับว่าวิญญาณของคนตายนี่จะกลับมาบ้านไม่มีนะครับหนำซ้ำนี่ยังมีหะดีษต่างๆอย่างมากมายนะครับที่ระบุเอาไว้นะครับว่าวิญญาณนี่หรือใครก็ตามที่จบชีวิตลงนะครับเขานั้นจะอยู่ในอีกโลกหนึ่งนะครับโลกที่เรียกว่าบัรซัคนะครับเป็นโลกที่มันกั้นนะครับไม่สามารถที่จะออกจากโลกดังกล่าวนั้นได้แล้วนะครับ หรือนะครับมีหะดีษนะครับรายงานสักบทไหมนะครับว่าการโคจรของดวงดาวนะครับหรือดาวที่มันตกเนี่ยมันมีผลต่อการใช้ชีวิตของผู้ศรัทธาไม่มีนะครับไม่มี รวมถึงนะครับการเกิดสุริยคราสและจันทคราสเองนะครับก็ไม่มีรายงานนะครับว่าพอเกิดสุริยคราสหรือจันทคราสเนี่ยมันจะทำให้ เออมันเป็นการเกิดอาเพศมันมันเป็นการเกิดภัยพิบัติเกิดบาละนะครับหรือความเชื่อที่ว่านกฮูกมาเกาะบ้านหรือนกเค้าแมวมาเกาะบ้านบ้านนั้นจะมีคนตาย ทั้งหมดทั้งมวลนี่นะพี่น้องไม่มีที่มาที่ไปจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยผมแถมให้อีกนะครับไม่มีนะครับแบบอย่างหรือซุนนะห์ของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เลยเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าว ดังนั้นครับพี่น้องนี่แหละครับมันจึงเป็น อุตริกรรมในด้านของความเชื่อ นะครับแล้วก็เป็นอุตริกรรมที่ค่อนข้างจะร้ายแรงนะครับเป็นอุตริกรรมที่ค่อนข้างจะร้ายแรงนะครับ ดังนั้นครับพี่น้องดุอานะครับวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นะครับหลากหลายดุอานะครับอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดนำทางเราสู่แนวทางอันเที่ยงตรงนะครับหรือนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้นะครับว่ายามุกอลลิบัลกุลูบนะครับโอ้ผู้ที่ทำการพลิกผันหัวใจเอ๋ยนะครับซับบิตกอลบีอะลาดีนิกนะครับ ได้โปรดทำให้หัวใจของฉันเนี่ย นะครับได้ยืนหยัดมั่นคงต่อศาสนาของ พระองค์นะครับนี่คือดุอาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้นะครับแล้วมันก็เป็น วิธีการหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรานั้นได้ห่างไกลและออกห่างจากความเชื่อที่เป็นความเชื่อที่ผิดเพี้ยนเป็นความเชื่อที่เป็นความเชื่อที่เป็นอุตริกรรมนะครับ สำหรับการบรรยายในตอนนี้นะครับคงจะต้องกล่าวจากลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์หะดีษบุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม